เมื่อ เอ ไอ มาอยู่ในมือถือพับแล้ว
Galaxy Z Flip หก และ Galaxy Z Fold หก
จะเป็นยังไงฉ่ำแค่ไหนมีอะไรอัปเกรดบ้างคลิปนี้เราสองคนมาเล่าให้ฟังค่ะ เปิดตัวไปสดๆร้อนๆ เราก็เลยมาเป็นคู่หูดูโอกันอีกครั้งหนึ่ง น้องใหม่จะเป็นตัวแทนของแบบ Z Flip เนาะ Z Flip หกส่วนพี่ก็คือ
ใช่เลยค่ะ
Z Fold หก ซึ่งในคราวนี้เขาใส่ เอ ไอ เข้ามาแบบจริงๆ เต็มๆ ฉ่ำๆ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะเน้นไปที่ Z Flip หก เดี๋ยวน้องใหม่จะโชว์สิ่งต่างๆ
ได้เลยค่ะ
ให้ดูแล้วก็เล่าให้ฟังเนาะ แต่ว่ายังอยู่ด้วยกันสองคนมาพูดถึงเรื่องดีไซน์กันก่อน
อือหือ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Z Flip หก เนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนออกมาจาก Z Flip ห้า ก็คือนี่ตรงกล้องนะคะ ที่เขาจะมีวงแหวนมาล้อมรอบกล้องที่เป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง มันดูมีตาที่จับจ้องเหมือนตา robot กำลังมองเราอยู่ตลอดเวลา
เออ เออเรารู้สึกว่ามันน่ารักขึ้น ส่วนเครื่องนี้นะคะ Z Fold หก สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยอาจจะเยอะกว่ารุ่นนี้นิดนึง ก็คือตัวกล้องเขาเป็นดีไซน์ที่แบบวงหนาๆ
ค่ะ
แล้วก็ตัวขอบเครื่องรุ่นนี้มีความเหลี่ยมมากขึ้นทำให้เวลาจับเนี่ยดูแบบว่าถนัดมือแบนๆไปกับมือมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ได้พื้นที่หน้าจอขยายเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์คือเขาทำน้ำหนักเบาลงไปอีกน้องใหม่
อ่า
ซึ่งน้ำหนักมันก็เลยค่อนข้างเบามาก เดี๋ยวเสกปิ๊งออกมา
ค่ะ ว้าว
นี่คือ Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra น้ำหนักแทบจะไม่ต่างกันเลยในหน้าสเปคคือต่างกันแค่แบบหลักหน่วยกรัมอะนะ
อือหือ ค่ะ แต่ว่าของ Z Flip หก เนี่ยน้ำหนักก็เท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรค่ะ
อืม อีกอย่างที่ไม่พูดไม่ได้ Z Fold หก เขาเพิ่มสีใหม่มาแล้วด้วยค่ะ สีชมพู
สีชมพู
เพราะเขาบอกว่าผู้หญิงอะใช้ Z Fold เยอะเหมือนกันอะ
อ่าฮะ
Z Flip ก็ใช้เยอะอยู่แล้ว
ใช้เยอะอยู่แล้วเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
เออใช่ สีนี้ก็สวยมากนะคะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นสีใหม่ของปีนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่
และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เขาเพิ่มเข้ามาให้ในทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มือถือที่พับได้พี่เฟื่องเขาจะกันแค่น้ำอย่างเดียว
อืม อืม
แต่เขาจะไม่กันฝุ่นให้
อืม
แต่ว่ารอบนี้ทั้งสองรุ่นนะคะ เขาใส่กันฝุ่นมาให้แล้วก็เลยทำให้ทั้ง Z Flip หก แล้วก็ Z Fold หก สามารถกันทั้งน้ำและกันทั้งฝุ่นได้ค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยก็ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปด Gen สาม ค่ะ แล้วสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน Z Flip หก นะ ก็คือตอนนี้เขาใส่ Vapor Chamber มาให้แล้วก็จะเป็นระบบระบายความร้อนนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาให้แบตมาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วนะคะ แล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ใหม่ชอบมากๆเลยก็คือเขาอัปเกรดกล้องขึ้นมาให้ค่ะ จากรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ตอนนี้อัปเกรดมาให้เป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลแล้วนะ ก็สามารถทำให้รูปที่เราถ่ายออกมาเนี่ยเราจะเอาไป crop ต่อไปซูมต่อทำอะไรได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากนี้การถ่าย ไอ จี Story บน Z Flip หก เนี่ยเขาก็ยังดึงความสามารถ Low Light Mode ของรุ่นใหม่มาใช้ด้วยนะทุกคน อันนี้เนี่ยถ่ายเทียบกับ Z Flip ห้า ในห้องมืดๆให้ดูค่ะ เมื่อใช้ Low Light Mode เขาก็จะขึ้นบอกให้เราถือถ่ายนิ่งๆนะคะ
ถือได้ว่าเป็นแบบ minor upgrade สำหรับฮาร์ดแวร์อ่ามีอะไรหลาย
อือฮึ ค่ะ
ๆ อย่างที่เหมือนเดิม เพราะว่าของเดิมก็ดีมากอยู่แล้ว
ใช
แต่สิ่ง่ที่เพิ่มขุมพลังเข้ามาก็คือตัว เอ ไอ อยากจะให้ดูฟีเจอร์ของการที่แบบว่า เอ๊ะ พอมันเป็น เอ ไอ ในมือถือพับ สิ่งที่มันว้าวที่สุดมันคือฟีเจอร์ของการ Live
เลย
<laughs> Translation เราจะได้คุยกันแบบจอ
อือหือคนหนึ่งข้างนอก คนหนึ่งข้างใน
นี่นะคะก็คือเข้าไปตรง Interpreter ก็คือเป็นล่ามแปลสด
ใช่ค่ะ อือหือ
ซึ่งเวลาจะกดให้ไปจอข้างนอกก็คือกดเหมือนแบบปกติให้จอมันไหลออกไปข้างนอกแล้วนี่ดู
ใช่พอเรากดปุ๊บ แอร์ก็จะขึ้นมาทันที
Viel zu viele, ich glaube, es waren fünf Becher.
มากเกินไป เชื่อว่ามี ห้า ถ้วย
อีกอันนึงที่อันนี้ว่าว้าวมากก็คือการที่เราสามารถ
ค่ะ
sketch to image ได้ นั่นคือการที่ให้ เอ ไอ อะ
อือหือ
วาดรูปจากเออเราจินตนาการอะไรได้แต่ skill อาจจะแบบเอออนุบาลอะไรเงี้ยเขาก็คือสามารถทำได้นะคะ
ค่ะ เราก็เลยมี challenge มา
โดยการ
โดยการที่เราจะมาวาดรูปอะไรกันแข่งกันดีคะพี่เฟื่อง
เพราะว่า skill อะ
มังก ร ให้สมกับปีมังกร
อะไรวะเนี่ยเราจะวาดมังกรยังไงก่อนใช่ปะ
เรามาวาดกระต่ายกันดีกว่า
โอเคเรามาวาดกระต่ายกันค่ะ
กดดาวๆนะคะทุกคน แล้วก็ไปเลย Sketch to Image พี่เฟื่องรู้ไหมแล้วว่าถ้าเราอะเปลี่ยนสีปากกาเขาอะรูปที่เราวาดออกมาก็จะเปลี่ยนสีตามปากกาที่เราวาด
อืม อ่า
อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะมีกระต่ายสีม่วง
กระต่ายสีเหลือง yellow
generate เลย กระต่ายอาจจะไม่ควรเป็นสีม่วงแต่แรก
เอ้ย
อุ๊ย น้องเป็นสีน้ำตาลเลยอุ้ยน่ารักมา
เออมันน่ารักอุ้ยเธอเราวาดง่อยขนาดเนี้ย
ก
<laughs> มันขึ้นมาส่วยขนาดนี้ก็คือว้าวแล้วใช่ปะแต่เขาอะปรับสภาพของตัวสัตว์ให้มันเข้ากับพื้นผิวโดยรอบข่องเราให้มันไม่ดูแบบปัดแปะอะ
ใช อืม ใช่ใช่ใช
ซึ่งทำอะไรได้เพิ่มเติมอีกเนี่ยเดี๋ยวจะแปะมือให้น้องใหม่นะคะ
มือ
เล่าให้ฟังต่อไปพร้อมกับแบบว่าพูดถึง Z Flip หก ในฐานะผู้ที่รีวิวมาต่อเนื่องอย่างหลายรุ่นแล้วด้วยว่ามันมีอะไรปุ๊กปิ๊กน่ารักกันบ้างเดี๋ยวก็กลับมาตอนสรุปค่ะ
ค่ะ เรื่องกล้องนะคะ นอกจากที่เราจะสามารถเพิ่มวัตถุต่างๆเข้าไปได้แล้วใช่ปะอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือเขามี เอ ไอ ที่จะมาช่วย generate ภาพของเราให้กลายเป็นแบบภาพอื่นๆใดๆ เป็นตัวการ์ตูนเป็นภาพสเก็ตเอ่ยเผื่อเราจะเอาภาพที่ได้ไปใช้เป็น wallpaper หรือเอาไปใช้ทำอะไรเนี่ย จะได้สนุกมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวใหม่ลองทำให้ดูนี่ใหม่มีรูปที่ใหม่ถ่ายมาเมื่อกี้นะทุกคน เราก็กดไปที่ดาวตรงนี้เหมือนเดิมเลย แล้วข้างบนเขาก็จะมีคำว่า Portrait Studio นะคะกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีสไตล์ให้เราเลือกทั้งหมด สี่ แบบเนอะ เดี๋ยวใหม่จะลองให้หน้าตัวเองเป็น comic ดู กด generate ได้เลย เขาก็จะใช้ระยะเวลาสักแป๊บนึง <laughs> มันน่ารักอะ อุ้ยเป็นไงโอ้ยนี่น่ารักมาก มีความแบบว่าจับทรงผมเราจับใบหน้าเราแล้วก็จับชุดที่เราใส่ด้วย เพราะว่าทั้ง สี่ ตัวที่เขา generate ออกมาเนี่ย เห็นว่าใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนกับใหม่นะคะ ถ้าชอบก็กด save a copy ไว้ได้เลย เราก็จะได้หน้าตัวเองในอีกหนึ่งเวอร์ชันที่สามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ ลองเล่นอันอื่นบ้างดีกว่า เอาลี่ชูสองนิ้ว เราจะมาลองทำเป็นภาพอันอื่นดูนะคะ กดไปที่เดิมเลย เอาเป็น ทรี ดี แล้วกันเนอะน่าจะน่ารัก อยากจะเป็นตัวการ์ตูนบ้าง น่ารัก ดูเป็นแบบบุคคลจิตใจดีมีความสุขในการใช้ชีวิตอะยิ้มอะไรขนาดนั้นอะเราก็กด save ไว้ได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถได้รูปตัวการ์ตูนง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องแบบไปเสียตังค์ตามแอป เพื่อที่จะ generate รูปเรามา อันนี้ทำฟรีได้ใน Galaxy Z Flip หก แล้วก็ Z Fold หก ค่ะ ซึ่งรูปที่เราได้มาจะไปใช้ที่ไหน ก็นี่เลยค่ะ หน้าจอข้างนอกของเราแล้วก็ไปที่ setting ได้เลยนะคะ แล้วก็ cover screen แล้วเราก็ add new ไปเลย เอารูปเมื่อกี้ที่ใหม่ใช้นะ เอาคนนี้ละกัน นี่นะคะเราก็จะได้น้องใหม่ที่ทำเมื่อกี้มาตั้งอยู่ในนี้แล้ว สามารถแบบปรับแต่งองศาได้อะไรตามเดิม อยากจะแบบปรับตัวอักษรตัวอักษรก็ยังทำได้เหมือนรุ่นที่ผ่านมานะคะ ก็จะทำให้เรามีหน้าจอ cover screen ที่สนุกขึ้น แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากขึ้น นี่นะคะทุกคนตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าจอ cover screen อันใหม่ สวยไหมเลิศไหม และนอกจาก cover screen อันนี้นะที่เราจะตั้งได้มันมีอีกอันที่ใหม่ชอบมากๆค่ะทุกคนก็คืออย่างเช่นอันนี้ทุกคน ถ้ามองดีๆนั้นจะเห็นว่าน้องเขาสามารถหมุนไปหมุนมาแบบนี้ได้ทุกคนหรือว่าเราแบบเบื่อเบื่อว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วก็กดน้องเขาขยับไปขยับมาแบบนี้ หน้าจอเราจะไม่เบื่อไม่เหงาอีกต่อไปเพราะเราจะกดเล่นเขาทั้งวัน นอกจากน้องหมีอันเนี้ยยังมีอีกหลายอันเลยนะ เดี๋ยวใหม่พาดูไวๆทั้งหมดตอนนี้นะคะ ก็จะมีน้องหมีมีโดนัทเรามาเป็นไข่ดาวกันดีกว่าอ๋อ สิ่งที่ขยับได้เป็นบรอกโคลีไข่ดาวขยับไม่ได้ นี่ เจ้าบรอกโคลีของฉัน ซึ่งหมายว่ากิมมิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ มันก็เลยจะทำให้การที่เรามีมือถือที่มีจอข้างนอกเนี่ย เพิ่มความน่ารัก เพิ่มความปุกปิกเข้าไป แล้วก็สาวๆหลายๆคนน่าจะกรี๊ดแบบใหม่แน่นอนค่ะ แล้วอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆนะคะ เชื่อว่าทั้งคนที่ใช้ Z โฟร์ แล้วก็ Z Flip จะได้ใช้แน่นอนก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Composer เขาจะเป็นเหมือน เอ ไอ ที่จะมาช่วยคิดคำ คิดประโยค คิดการสร้างรูปแบบคำให้เรา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัว เอ ไอ ของ Samsung นะคะ ก็สามารถที่จะเขียนอะไรต่างๆให้เราได้แต่ณตอนนั้นเนี่ยทุกคนจะต้องเขียนโครงทั้งหมดมาก่อน เขียนร่ายยาวมาก่อนแล้วค่อยให้เขาแปลให้มันเป็นทางการมากขึ้น แต่ว่าณตอนนี้ง่ายกว่านั้นทุกคน เพราะเราแค่หยอดไอเดียเข้าไป แล้วก็กดเลือกว่าเฮ้ยเราอยากจะส่งอะไรส่งเป็นอีเมลไปคอมเมนต์บอกเพื่อนส่งแชทหาเพื่อนแล้วก็เลือกความเป็นทางการแค่เราใส่ไอเดียไป เขาก็สามารถสร้างคำสร้างประโยค สร้าง paragraph สร้าง pattern มาให้เราได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาพิมพ์นะ เดี๋ยวไม่ลองดูเลย เรานะคะก็กดที่ Compose ได้เลย พอเราจะพิมพ์เนอะเขาก็จะมีตัวดาวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดที่ Composer และเราก็พิมพ์ไปได้เลย เช่น นัดเจ้านาย กินข้าว วันเกิด สิ่งที่อยากจะส่งไปตรงนี้นะคะ เราก็เลือกได้ว่า เฮ้ย จะส่งเป็นยังไง จะเป็นคำเฉยๆ หรือจะเป็นอีเมล จะเป็นโซเชียลมีเดีย หรือจะคอมเมนต์ นี่หมายจะส่งหาเจ้านายเป็นอีเมลเนอะ ความเป็นทางการจะเอามากน้อยแค่ไหน casual ยังไง ไม่เอาเป็น professional ไปเลยนะคะ แล้วเราก็กด generate มา จากแค่ประโยคหนึ่งประโยคของใหม่เมื่อกี้ สิ่งที่เขาทำให้มาเป็นรูปแบบอีเมลทุกคน มีหัวเรื่องให้ มีแบบเออสวัสดีค่ะ ดิฉันอยากจะขอเรียนเชิญไปร่วมทำข้าวเย็นด้วยกันค่ะ นี่พร้อมสามารถ Copy วางแล้วก็กดส่งได้เลย หรือถ้าใครที่แบบเป็นสาวโซเชียลเนอะอยากจะคิดแคปชั่นให้ตัวเอง แต่นั่งสระตะเท่าไหร่ก็เรียบเรียงไม่ถูก แล้วให้เขาคิดแคปชั่นให้ เช่นบอกว่า ทริปทะเลบาหลีสนุกมาก เน่เราก็เลือกเป็นว่าเราจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ความเป็นทางการก็คือ casual ไปเลยปะทะเลบาหลีที่สุด ใส่แฮชแท็กให้ด้วยนะ แฮชแท็กเที่ยวทะเล แฮชแท็กบาหลี แฮชแท็กเที่ยวต่างประเทศ ที่ดูครบจบเขาคิดแคปชั่นได้ดีกว่าที่ใหม่คิดเองอีก เยี่ยมมากค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อกี้ลองเล่นนะคะ เราก็รู้สึกเจ๋งมากก็คือ Transcript Assist ก็คือเวลาที่เราอัดเสียงใช่ป่ะทุกคน เขาสามารถที่จะจับคำพูดเราเขียนออกมาเป็นคำพูดให้ว่า เฮ้ย เสียงที่เราอัดเมื่อกี้ เขาพูดอะไรบ้าง เขาสามารถเขียนใส่มาให้เป็นข้อความเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่ลองเปิดให้ดูสิ่งที่ใหม่อัดไปเมื่อกี้ ใหม่พูดอย่างนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะเจอกันตอนแปดโมงเช้าเดี๋ยวเราจะขับรถจากที่นี่ไปพัทยาประมาณหนึ่งชั่วโมง แวะทานข้าวเที่ยงที่ร้านริมทะเลสุขใจ แล้วก็ซึ่งร้านนี้เนี่ยเราก็จะเสิร์ฟเป็นต้มยำกุ้งอาหารไทย แล้วก็จะมีขนมไทยให้ด้วย ซึ่งทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่มนะคะ เพราะว่าเราจะเสิร์ฟอาหารทั้งหมด สิบสอง อย่าง หลังจากนั้นเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่หาดบางแสนกัน แล้วเราก็จะปล่อยทุกคนฟรีสไตล์จนถึงตอนเย็นค่ะ
นี่คือสิ่งที่ใหม่พูดใช่ป่ะทุกคน และพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาก็จะสามารถ transcript มาให้เราได้แบบนี้เลย ตรงตัวอักษรเป๊ะๆ แล้วความเจ๋งก็คือ อย่างสมมติว่าเรากดใช่ป่ะแบบ เฮ้ย กินไม่อิ่มนะคะ กด paragraph อย่างเงี้ย เขาก็จะไปเด้งให้เลยว่ามันคือวินาทีที่เท่าไหร่ที่เรากำลังพูดอยู่ แล้วสิ่งที่ชอบอีกอันนึงก็คือ เขาสามารถเปลี่ยนจากคำพูดเรายาวๆอ่ะ สามารถสรุปให้เราได้ นี่เลยกดไป สรุปมาเป็น shortcut ให้ได้แบบง่ายๆสั้นๆ ใจความที่พูดไปเกือบหนึ่งนาทีมีแค่นี้ก็คือทริปทะเลพัทยาหนึ่งวัน เดินทางจากกรุงเทพแปดโมง แวะทานอาหารกลางวันร้านริมทะเลสุขใจ แล้วก็เที่ยวหาดบางแสนแบบฟรีสไตล์จนถึงเย็น เขาสามารถทำได้ง่ายมากๆ แล้วสิ่งที่ใหม่ชอบก็คือ เราไม่ต้องไปนั่งบอกเขาว่า เฮ้ย นี่ฉันกำลังอัดภาษาไทยอยู่นะ เขาจะสามารถ detect ภาษาให้เราได้ด้วยตัวเอง ต่อไปเวลาใครจะไปดูดวง ดูหมอดูนั่งฟังเจ้านายประชุม แล้วสติไม่ค่อยมี ก็เปิดให้เขาฟัง แล้วก็ไปนั่งอ่านสรุปทีเดียวนะคะ ก็เอาตัวไปล้างจงล้างจานได้สบายค่ะ
นอกจากที่เขาจะ summarize เราจากเสียงได้แล้วนะคะ เขายังสามารถสรุปหน้าเว็บไซต์ให้เราได้ทุกคน มีใครเป็นบ้างแบบอยากจะเข้าไปอ่านหาข้อมูล แต่บางทีก็ขี้เกียจอ่านน้ำขี้เกียจอ่านอะไรที่มันร่ายยาว อยากจะอ่านอะไรให้มันจบแบบเร็วๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าเว็บไซต์ผ่าน Samsung Internet นะคะ อย่างเงี้ยใหม่เข้ามาเราสามารถกดให้เขา summarize หน้าเว็บไซต์หน้าที่เราเปิดได้ก็ด้วยการกดรูปดาวข้างล่างตรงนี้ค่ะทุกคน เราก็เลือกเลย summarize จากเนื้อหาที่ยาวหลายบรรทัด เขาสามารถสรุปให้เราได้แบบ สั้นๆ ง่ายๆ และได้ใจความแค่นี้เลย และที่ใหม่ชอบก็คือเขาสามารถ translate ได้ด้วย เผื่อใครที่แบบต้องหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างประเทศเนอะเนี่ยหน้าเว็บไซต์เป็นภาษาอังกฤษ รู้สึกว่าโอ้โห อ่านไม่ออกอ่านไม่ไหวเลยจ้า แล้วก็ไม่อยากอ่านอะไรยาวๆ เราก็แค่ summarize เขานะคะ แล้วเราก็กด translate ต่อให้เป็นภาษาไทย เราก็จะได้แบบ ทุกอย่างมันง่าย และมันรวดเร็ว แล้วมันจะทำให้แบบการที่เราอยากจะหาข้อมูล การที่เราอยากจะท่องโลกกว้าง มันเป็นสิ่งที่สนุกแล้วก็ทำง่ายมากขึ้นอ่ะทุกคน
กลับมาสรุปนะคะ
ค่ะ
<laughs> โดยสรุปแล้วเนี่ยนี่ก็คือ Galaxy AI ที่เป็น foldable phone ที่มี เอ ไอ ที่ดีที่สุดณยุคนี้จริงๆ
อือหือ
แล้วก็คือสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบ ใครแบบเป็นสายผู้หญิงโซเชียล
ค่ะ
ฟังน้องใหม่ป้ายยาไปเรียบร้อยนะคะ Z Flip หก ส่วนใครแบบอยากจะแบบธุรกิจหญิงนิดนึงอ่ะธุรกิจชายก็ได้นะคะ <laughs> สามารถที่จะใช้ Z Fold หก
Z Fold หก
ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะก็บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าสเปคข้างนอกอาจจะดูแบบเฮ้ยเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่ว่า เอไอ
อืม
ที่ใส่เข้ามาให้ก็คือฉ่ำมาก
เอ ไอ ทำให้การใช้ชีวิตของเราขุมพลังในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นสายครีเอเตอร์สายโซเชียลหรือว่าสายทำงานอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือสามารถที่จะแบบยกระดับขึ้นมาได้
สำหรับใครที่สนใจจะพรีออเดอร์นะคะ เขามีทั้งโปรโมชั่นเครื่องเก่าและเครื่องใหม่ มีโค้ดลดเพิ่ม ห้าพัน บาท แล้วก็ฟรี Samsung Care Plus อีก หนึ่ง ปีด้วยค่ะ
ใช
ก็ไปหาจับจองซื้อกันได้นะคะ
่
รุ่นใหม่เหล่านี้ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคืะ
อ ม สวัสดีค่ะ เจอกัน
ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาถ่ายงานด้วยเสื้อสีฟ้าอันน่ารักตัวนี้ ถ่ายด้วยกล้องหลังของ Z Flip หก นะคะ